กว่า 10 ปีที่ทำงานในวงการคลินิกนี้มา หมอเปิดคลินิกเป็นของตัวเอง และขยายสาขาไปในจังหวัดต่างๆ ทุกสิ่งที่เราแนะนำกับคนไข้จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง และมีงานวิจัยรองรับเพื่อที่จะได้ควบคุมมาตรฐานของเครื่องไม้เครื่องมือ ยา การดีไซน์หน้า ปรึกษาเคสก่อนทำทุกครั้ง เพื่อให้คนไข้เนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุดกลับไปค่ะสำหรับทีมแพทย์ทุกสาขานะคะ จะเป็นแพทย์ประจำสาขาเลย ไม่ใช่หมอเวียน แล้วก็แพทย์แต่ละคนเนี่ยค่ะ ก็จะมีประสบการณ์ในด้านผิวพรรณความงาม ปรับรูปหน้า รวมถึงเวชศาสตร์ชะลอวัย มีประสบการณ์มามากกว่า 7-10 ปี เราสนับสนุนให้ทีมแพทย์ไปประชุมเพื่ออัปเดตความรู้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะ รวมถึงมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เพื่อให้เกิดมาตรฐานเดียวกันภายใต้ Sera Clinic ค่ะ ที่ Sera Clinic เราตอบโจทย์กับทุกปัญหาของคนไข้ จนได้รับโล่รางวัลต่างๆ มากมาย ซึ่งเป็นเครื่องการันตีได้ว่าเรามีประสบการณ์ในการให้บริการเป็นจำนวนมาก จนคนไข้กลับมาใช้ซ้ำและบอกต่อค่ะ เราโปร่งใสไม่แอบแฝง และไม่ hard sell อย่างแน่นอนค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ Sera Clinic ของเราต้องการมอบให้กับคุณค่ะ